สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีและขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เข้าสู่ไลฟ์สดของแฟนเพจ Facebook ธนาคารอาคารสงเคราะห์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้พวกเราสองคนอยู่กันที่ไหนคะ
ค่ะ อยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะ
ถูกต้องค่ะ อยู่ที่ธอสนะคะ สาขานครพนมนั่นเองค่ะพวกเราสองคนนะคะ
นครพนม
วันนี้มาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับกิจกรรมที่กำลังจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ค่ะ นั่นก็คืองาน
GHB Home Loan Fair Online at นครพนมค่ะ
ถูกต้องแล้วนะคะ แน่นอนค่ะวันนี้นะคะเรามาพบกันอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เป็นอะไรที่ว้าวมาก เพราะว่าที่นี่เนี่ยนะคะเขาเป็นจังหวัดที่อยู่ติดกับนะคะชายแดนไปประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
มีสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบทั้งแบบว่าเรื่องของสายมูเรื่องของแบบศิลปะวัฒนธรรม
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติเยอะมากๆมีที่ไหนน่าสนใจบ้างคะ
ใช่หลากหลายมากๆเลยค่ะ ก็มีที่พระธาตุพนมนะคะที่เป็นที่ศรัทธาของชาวจังหวัดนครพนมนะคะ
ค่ะ
มีลานพญาศรีสัตนคราชนะคะที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงนะคะจังหวัดนครใช่ค่ะเป็นแลนด์มาร์คที่ใหม่
แลนด์มาร์คเลย ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะแห่งที่3ที่เชื่อมไปทางประเทศเพื่อนบ้าน
โอ้โห
นะคะ
เยอะเลย
แล้วก็ใช่ค่ะริมแม่น้ำโขงก็จะมีอีกที่หนึ่งนะคะก็คือโบสถ์นักบุญอันนา
โอ้โห
ค่ะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนชอบไปถ่ายรูปค่ะ
โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีอะไรหลากหลายมากแล้วนครพนมเนี่ยเขาจะมีแบบว่าเป็นถนนคนเดินใช่ไหมคะ
หลากหลายใช่ ค่ะจะมีทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์
ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์โอ้โหแล้วคือทุกสัปดาห์เลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่หยุดไม่เว้น
ใช
แล้วนอกจากนั้นเนี่ย
่
activity ที่จังหวัดนี้เยอะมากเห็นบอกว่ากิจกรรมเดือนหน้าก็มีใช่ไหมคะ
เยอะ
มีอะไรคะ
มีค่ะก็จะมีงานประจำจังหวัดก็คืองานไหลเรือไฟค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายคนเนี่ยนะคะได้ยินชื่อจังหวัดนครพนมเนี่ยเขาจะแบบว่ามีชื่อเสียงมากเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อสายมูต่างๆนะคะรวมถึงศิลปะวัฒนธรรมอารยธรรมต่างๆที่จังหวัดนี้เขามีเนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบว่านักท่องเที่ยวเยอะมาก
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะและเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
GHB Home Loan Fair Online at นครพนมของเราเนี่ยก็ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับลูกค้านะคะสำหรับนักธุรกิจนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่นอกพื้นที่
ใช่ ค่ะ
อยากจะมาทำธุรกิจนะคะอยู่ที่นครพนมของเรารวมไปถึงนะคะอย่างแบบเราๆที่แบบ
ค่ะ
อยากหาบ้านพักตากอากาศนะคะนครพนมเนี่ยมีสถานที่ธรรมชาติเยอะมากเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะได้บ้านหลังที่2นะคะหรือว่าอยากจะหาบ้านสักที่หนึ่งความที่ในเมืองมันแออัดนะคะ
ค่ะใช่
ก็อาจจะลองมองดูนครพนมก็ได้นะคะเพราะว่า เรื่องราวของเศรษฐกิจเขาดีมาก เห็นบอกว่าเป็นเมืองเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ยังเป็นแบบว่าจังหวัดที่สามารถเชื่อมต่อได้หลายจังหวัดมาก โซนนี้ก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้าน
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ ย้อนกลับไปฝั่งนี้จะเป็นมุกดาหารโซนนี้จะเป็นสกลนคร
ใช่ค่ะ สกลค่ะใช่
จังหวัดไหนอีกคะ
บึงหนองคายบึงกาฬใช่ค่ะ
หนองคายบึงกาฬนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่า เขาสวยมากๆจริงๆนะคะเพราะว่าจังหวัดเนี้ยถนนแบบเส้นในเมืองอ่ะเขาจะติดโขงเลยนะคะเท่าที่เตยไปขับ
ใช่ ค่ะค่ะ
survey มาเนี่ยนะคะ ตกเย็นมาก็คือไปเดินเล่นนะคะ
ออกกำลังกายค่ะปั่นจักรยานได้ไปวิ่งใช่ค่ะ
ออกกำลังกายริมโขง ใช่นะคะ ต้องบอกเลยว่านครพนมเป็นอีกหนึ่งเมืองที่น่าลงทุนแล้วก็น่าอยู่มากๆค่ะนะคะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ใครที่บอกว่า อยากมีบ้านนะคะ อยู่ที่นี่อยากจะมาลงทุนที่นี่ GHB Home Loan Fair Online at นครพนมของเราตอบโจทย์คุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งงานนี้นะคะเราจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้คือวันที่
17ค่ะถึง
และวันที่
18ค่ะ
ถูกต้องจัดแค่ 2 วันเท่านั้นนะคะ 2 วันเท่านั้นสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่รับชมอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ฝากกระจายข่าวกันนิดนึง วันนี้เรามาเมาส์มอยบอกเล่ากันก่อนนะคะ
ค่ะ
ใครที่สงสัยสามารถสแกน QR code นะคะด้านข้างของพี่บีมเลย
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะสอบถามนะคะ สแกน QR code ไปได้เลยสอบถามรายละเอียดต่างๆนานาหรือว่าใครที่สนใจว่าฉันไม่สอบถามแล้วนะคะ เข้าใจหมดแล้ว อยากจะจองสินเชื่อจองวงเงินนะคะ
ค่ะ
ก็สแกน QR code ด้านข้างเตยได้เลย แต่ว่า QR code ด้านข้างเตยสแกนตอนนี้ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะ เพราะว่าระบบเปิดพรุ่งนี้ 9 โมงเช้าเป็นต้นไปค่ะ แต่ว่าด้านข้างของพี่บีมก็คือได้เลย
ค่ะสามารถสแกนแล้วก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่แล้วถามได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่อง
<laughs> ยืมเงิน
ยืมเงิน นะคะยืมเงินแบงค์ได้แต่ว่ายืมเงินแอดมินไม่ได้
<laughs> ไม่มีค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้นะคะโอเคนะคะ GHB Home Loan Fair Online at นครพนมของเรานะคะพบกับสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยนะคะในอัตราดอกเบี้ยที่พิเศษมากๆต้องบอกว่าถูกที่สุดแห่งปีและนับเป็นครั้งแรกของนครพนมด้วยในปีนี้นะคะเพราะว่า
ใช่ค่ะถูกต้อง
GHB Home Loan Fair Online at นครพนมมาพร้อมกับอัตราดอกเบี้ยที่พิเศษมากๆปีแรก MRR ลบเท่าไหร่คะ
ปีแรกจะเป็น MRR ลบ3.55ค่ะเหลือเพียง2.6
สรุปง่ายๆคือปีแรกนะคะอัตราดอกเบี้ยบ้านนะดอกเบี้ยบ้านปีแรกจ่ายดอกเบี้ยปีละ 2.6 นี่คือปีแรกปีที่
ใช่ ใช่
2 สรุปง่ายๆจ่ายดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณการปีละ 2.8 นี่คือปีที่ 2 และปีที่
ใช่ค่ะ
3 ค่ะประมาณการอยู่ที่
3.55ค่ะ3.35ค่ะ
3.35 นะคะเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ถูกมากแล้วโดยเฉพาะดอกเบี้ยบ้านเนี่ยเขาแบบลดต้นลดดอก
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วเราผ่อนกันเนี่ยล้านละประมาณ 3,000 กว่า 4,000 แล้วคือใครที่บอกว่าอยากจะผ่อนแบบสบายๆเลือก
ใช่ค่ะ
40 ปีได้เลยค่ะที่สำคัญนะคะอายุน้อยอายุมากไม่ซีเรียสที่นี่ก็คือรับหมดเลยทุกเพศทุกวัยทุกอายุนะคะอายุอาจจะเริ่มต้นสักประมาณ 20 นะคะในเงื่อนไขของ
ค่ะ
GHB Home Loan Fair Online ของเราแต่ว่าธอส.เนี่ยเราเปิดรับตั้งแต่หลายเยอะเงื่อนไขเขาอะนะเยอะมากนะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่
คือหมายถึงว่าเปิดรับแบบค่อนข้างที่จะกว้างเลยแหละนะคะ 18 ก็กู้ได้คือเขาจะมีเงื่อนไขนะคะอายุต่ำกว่า
ค่ะ
18 ปีก็สามารถกู้ได้เหมือนกันนะคะทำนิติกรรมกับธอส.ของเราได้เช่นเดียวกันอ่ะวกกลับมาที่งานของเราค่ะ GHB Home Loan Fair Online at นครพนมดียังไงอย่างแรกค่ะ สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยนะคะ กู้ไปเนี่ยจะไปสร้างบ้านใหม่ก็ได้ ไปซื้อบ้านก็ได้ ซื้อเนี่ยจะซื้อมือหนึ่งมือสองมือสามได้หมดนะ
ได้หมดเลยค่ะ
บ้านเก่าบ้านใหม่ไม่ซีเรียสนะคะ แล้วก็ไปต่อเติมซ่อมแซมบ้านก็ได้ อยากจะได้รั้วนะคะอยากจะได้รั้วอยากจะแบบว่าได้ครัวอีสานอยู่ข้างนอกอยากจะได้ห้องน้ำเพิ่มเติม
ค่ะ
อยากจะได้ห้องทำงานเพิ่มเติม โรงจอดรถเพิ่มเติมนะคะ ต่อเติมซ่อมแซมได้หมด หรือรวมไปถึงนะคะไถ่ถอนจากสถาบันการเงินนะคะ โอเคนะคะ หรือว่าจะไถ่ถอนจากสถาบันการเงินนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเค <laughs> คนละเรื่อง ไม่เป็นไรวกกลับเข้ามานะคะ หรือว่าจะไถ่ถอนจากสถาบันการเงินก็ได้ เช่นเดียวกันนะคะสำหรับ GHB Home Loan Fair Online ของเรานั่นเองนะคะ ดอกเบี้ยสุดพิเศษมากๆ พรุ่งนี้เตรียมให้พร้อมนะคะ 9 โมงเช้าสแกน QR Code ด้านข้างเตยเพื่อจองสิทธิ์ได้เลย หรือว่าบริเวณในแฟนเพจ Facebook เราเนี่ยแหละเนาะ
ค่ะ
มันก็จะมีแบบว่าลิงก์ปักหมุดไว้อยู่แล้วนะคะแอดมินก็จะโพสต์ไว้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
นอกจากนั้น GHB Home Loan Fair Online ไม่ได้มาแค่สินเชื่อบ้านเท่านั้นยังมาพร้อมกับนะคะสลากออมทรัพย์ด้วยมีความน่าสนใจยังไงบ้างคะ
ค่ะ ใช่ ตัวนี้นะคะจะมีทั้งหมด3ชุดนะคะก็เริ่มหน่วยเริ่มต้นก็คือ 1,000 บาทนะคะไปจนถึง
นะคะ
10,000 บาท
ถูกต้อง
นะคะใช่
ก็คือสำหรับใครที่ไม่ฉันไม่ได้อยากได้บ้านแต่อยากหาที่ฝากเงินค่ะ แนะนำเลยนะคะสำหรับสลากออมทรัพย์ของธอส.ของเรามีให้คุณได้เลือกกว่า 3 ชุดด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชุดต่อเงินต่อทองเกล็ดดาวแล้วก็ขานเพิ่มพูนนะคะ หน่วยลงทุนเริ่มต้นที่หน่วยละ 1,000 บาท 5,000 บาท แล้วก็ 10,000 บาทค่ะลุ้นรางวัลใหญ่สูงสุดกว่า 2 ล้านบาท จะลุ้น 24 งวด 36 งวดก็มีให้คุณได้เลือกค่ะ นอกจากนั้นแล้วสลากออมทรัพย์ของเราดียังไง ดีตรงที่ว่านะคะเขาจะมีผลตอบแทนหน้าสลากให้เลยว่าเขาให้อ่ะกี่ดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งมันได้รับดอกเบี้ยเยอะกว่าฝากออมทรัพย์ธรรมดา
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากจะหาที่ฝากเงินนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นคำว่าซื้อสลากแต่เงินไม่ได้หายไปไหนเงินยังคงอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ใครที่สนใจนะคะ เรื่องของสลากออมทรัพย์ก็สามารถสแกน QR Code ด้านข้างเตยพรุ่งนี้ 9 โมงเช้าเป็นต้นไปนั่นเองค่ะนะคะ นอกจากนั้นแล้วค่ะยังมีอีกหนึ่งความพิเศษที่ว้าวมากนะคะเป็นปรากฏการณ์แรกเลยแหละของเมืองนครพนม
ค่ะ
นั่นก็คือช่วงของ GHB Home Loan Fair Online ช่วง
Golden Minute ค่ะใช่
ถูกต้องแล้วนะคะ จริงๆเนี่ย GHB แบบ โปรโมชั่นปกติของเราว่าถูกมากแล้วนะ
ใช่ถูก
ปีแรก 2.6 แต่ว่าช่วง
ค่ะ
Golden Minute มอบความพิเศษให้มากกว่านั้นค่ะพี่บีมค่ะยังไง
ใช่ ก็คือตัวนี้ได้รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะคะจะเป็น MRR ลบ 5.46 ค่ะซึ่งเหลือเพียง 0.69%
สรุปง่ายๆว่า Golden Minute นะคะ อัตราดอกเบี้ยพิเศษปีแรกอยู่ที่
0.69
0.69% เท่านั้นเอาให้ทันค่ะ เรามีวงเงินจำกัดให้จองเพียงแค่ 30 ล้านบาทเพียงเท่านั้นนะคะ และจะเปิดระบบวันอาทิตย์ค่ะ เวลาบ่าย3โมงตรงถึงบ่าย3โมง15แต่เขาจะมีวิธีการจอง
ค่ะ
เขาจะมีวิธีการจอง เพราะฉะนั้นแล้วจองยังไงทำยังไงให้ได้ Golden Minute เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องติดตามค่ะนะคะ พรุ่งนี้นะคะ ระบบ นี่ GHB Home Loan Fair ออนไลน์ของเราเปิดให้คุณสแกนเพื่อทำการลงทะเบียนจองสิทธิ์ใหม่ว่าจะเป็นสินเชื่อหรือว่าจะเป็นเงินฝากนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าแล้ววันพรุ่งนี้คือไม่ปิดนะ ไม่ปิดระบบเลยไปปิดระบบวันอาทิตย์เวลา
ค่ะ
5 โมงเย็นนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้ว QR code ตัวนี้เปิดระบบพรุ่งนี้ 9 โมงเช้าค่ะ แต่ว่าเราจะมาไลฟ์สดเมาส์มอยพูดคุยกันพรุ่งนี้เวลา
13 นาฬิกาค่ะ
ถูกต้องแล้วนะคะบ่ายโมงตรงถึงบ่าย 2:30 นาทีนะคะเวลาไม่เยอะเลยนะคะพรุ่งนี้มารับชมไลฟ์สดกันได้ของแจกของแถมมากกว่า100รายการต้องบอกแบบนี้สาขานครพนมเขาจัดหนักจัดเต็มมากนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะมีเรื่องราวมาพูดคุยกับผู้บริหารโครงการหมู่บ้านในจังหวัดนครพนมของเราด้วยจะเป็นโครงการอะไรและจะมีโปรโมชั่นอะไรน่าสนใจบ้างนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องติดตาม นอกจากนั้นค่ะวันอาทิตย์เราก็ยังจะเจอกันในไลฟ์สดเหมือนเดิมนะคะ เวลาบ่ายโมงถึงบ่าย 2:30เหมือนเดิมค่ะนะคะวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆสำหรับชาวนครพนมนะคะนั่นก็คือเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยบ้าน อยากรู้ไหมคะว่าอยู่บ้านยังไงให้รวยอยู่บ้านยังไงให้ปังอยากมีน้ำตกอยากมีน้ำพุเนี่ยมันต้องวางตรงไหนแล้วระหว่างน้ำตกกับน้ำพุเนี่ยควรจะเป็นน้ำแบบไหนควรจะเป็นน้ำวนน้ำพุ่งน้ำโอ้เยอะเยอะมากจริงแบบจริงๆศาสตร์ฮวงจุ้ยเป็นอะไรที่แบบว่า ก็จะค่อนข้างละเอียดอ่อนนิดนึงนะคะเขาจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อแล้วก็กระแสพลังงานนะคะใครที่สนใจอยากลองปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะไปกับศาสตร์ของฮวงจุ้ยเพื่อความรวยความปังก็ติดตามกันได้นะคะในวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงตรงไปจนถึงบ่าย2โมงครึ่งนั่นเองค่ะนี่ขนาดแวะมาเมาส์นะ <laughs> นะคะโอเคนะคะวันนี้เราสองคนก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับงาน GHB Home Loan Fair Online at นครพนมนะคะพบกันพรุ่งนี้นะคะไลฟ์สดเวลา บ่ายโมงตรงนะคะแล้วก็วันอาทิตย์ไลฟ์สดเวลาบ่ายโมงตรงนะคะแล้วเดี๋ยววันนี้พวกเราสองคนลาไปแล้วนะคะเจอกันพรุ่งนี้ที่นี่แฟนเพจ
เต็ม ค่ะ
Facebook ธนาคารอาคารสงเคราะห์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ